มันแถวนี้มีร้านเซเว่นไหมครับเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ย ตอนนี้เราได้ลูกค้าคนแรกแล้วนะฮะ
ครับมีไอติมครับ
มีอยู่แล้วนะ เฮ้ย ตรงนี้เลยครับ เทลไอติม
ผมไม่เอาครับผมต้องการลี
เอาเฮ้ย อี
ผมต้องการลีครับ
ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ครับ
ผมต้องการโดริโทครับ
ตรงนี้เลย
ผมต้องการน้ำครับ
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวสั่งของก่อน อ่ะ เอาน้ำไป ไป ผู้ช่วย เอา
ผมต้องการแก้วน้ำมีไหม
ท่านผู้ชมครับ ผมล่า ลูกค้าคนนี้แปลกๆนะ ตรงนี้เลย
ผมขอถังขยะพ่อค้าได้ป่ะ
ท่านผู้ชมครับ ผมเริ่มไม่ไหวกับเขาแล้วนะ เขาแม่งกวนชิบหาย
ต้องการเนาะ
เฮ้ย หยุด งั้นผมจะแจ้งตำรวจจับคุณนะ
เฮ้ย
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไป ไปวะ
เฮ้ย ท่านผู้ชม ตอนนี้เหมือนว่าจะมีเด็กชายคลั่งนะฮะ ตี เฮ้ย เหมือนว่าจะมีเด็กชายคลั่งนะ เหมือนว่าเขาจะเมายาหรือเปล่าไม่รู้ ผมได้ยินคนแถวๆนี้เขาเล่ามา ซึ่งผมเคยเป็นทนายมาก่อนนะ ผมจะมาจัดการเขาเอง
ไปทำงานมาก่อน ที่จังหวัดสระบุรีเนาะ
โอ้ย มาดิ อี
ถึงละ อะไรนะ
เออ โอ้ อี อืม อ่อย อี ว่า ท่านผู้ชม เหมือนว่าผมจะสู้คนนี้ไม่ได้นะ ว้า ว้าย
มาเหรอ เก่งเหรอ เก่ง
3 เดือนต่อมา
ฉันจะต้องชนะพวกเขาให้ได้ จะต้องไป ล้างตา
ทำไมวันนี้ไม่ค่อยมีลูกค้ามาเลยแฮะ ทำไมเมืองนี้เงียบแปลกๆอ่ะ
ถึงใครอ่ะ
เฮ้ย
คือพวกคัน เดี๋ยวเตะใคร
เฮ้ยเสียงอะไร
ไปไหนกัน
เฮ้ย
ฉันหาฉัน
คนเดิมหรือเปล่านะ นี่ไงป้ายประกาศจับจริงด้วย
เอ๊ะอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย ตายปะ
อ้า อู้ ตอนนี้ผมบาดเจ็บมากผมโดนยิง เหมือนว่า
ไปไหนไปไหน เจ๊หรือเปล่า จะขอกินให้ตายไปเลย
เหมือนว่าเขาคนนี้จะไปฝึกฝนวิชามาใหม่แน่ๆเลย
บ้านวะ ออกมาได้อยู่ไหนวะ
แต่ผมก็ฝึก
บ้านวะ
แต่ผมก็เป็นลูกเป็นอาจารย์เป็น ผมว่าเป็นลูกศิษย์ของโกโจแล้วนะ ผมจะไปลองวัดฝีมือแล้วกัน เฮ้ยแน่จริงก็มาดิวะ อ้า โอ้โอ้ อุ้ย โอ้เฮ้ย
แกฝึกกันจากไหน
ฉันน่ะคืออาจารย์ของโกโจ
อะไรวะ
อ้า ไม่ ฉันต้องชนะแกให้ได้ ฉันฝ่าไล่แกไปแล้วนะ เฮ้ย
เอาจริงเหรอ
กลางอาณาเขต โอ๊ะ โอ้ย ผมก็ไม่ค่อยสบายนะ หลังจากที่เขาหายไปผมก็อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่แพ้เขาก็ได้ ตี เออ ตี
จะตายแล้วงั้นเหรอ
อืม เออ ฉันได้รู้ว่า โอ้ย แล้วงั้นเหรอ เออ
เออตายแล้วงั้นเหรอ ตาย
แกจะตายแล้วสินะ เออ
ยังก่อนค่ะยัง
เย้ ในที่สุดผมก็จัดการเขาได้นะ โอเค กลับไปร้านค้าต่อดีกว่า รอลูกค้ามา
ปัญญาอ่อน